เหนื่อยเถอะวะ
ฮัลโหล
หมู ว่างหรือเปล่าวะ
กูไม่ว่าง
มึงมาช่วยกูทำคอกวัวหน่อยสิ
อีก็มาไปว่างเมาแล้วนี่
อ๋อมึงไม่ว่างเลยบอก
แค่นี้เด้อ
อ๋อแค่นี้แหละ อะไรวะ
កន្លោះស្រាស លីបបានល្អឆ្ងាញ់ กับแกล้มกี่เมียนกาคลัញ់នងទឹកត្រៃមិនទីកចៃបៃផ្លែ បានថ្នាំត្រសៃយួមោពីបៃប្អូនម៉ែ បង្ហួយលឹងប្រសែងខៀវតងែความลำแปតងៃបែហូបបាយ មិនមានលីអូយ៉ាងបានស្រាធោមកឆ្នាំងដងម៉ូតង់ប៉ែមតង់ខ្លាំងជាងស្រាប្រាំងវីស្គីរីវ៉ាយ កយត្រៃចង្វាដែលដាក់កាន់ត្រង់នងប្លាយស៊ីរួចរេអាចយ៉ាងឆ្វាយដេកអត់បាយឃើញខ្មោច
มีเรามียังบ่บอกเสี่ยวบอก ฝูงบอกยังแน่เว้ยหา ขี้ม้านี่
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน ถึงไม่ได้ดื่มวันนี้ วันหลังกูให้มึงดื่มอยู่ดีแหละ กูไม่ใจจืดใจดำกับมึงหรอก นิ่งไปไรเนี่ยมึงเศร้าๆมาหากูเนี่ย กูโทรหาไม่เคยรับสายให้มาช่วยทำคอกวัว เป็นไรวะ
กูอกหักจากอีมิว อีมิวไปมีผัวใหม่ กูก็เสียใจมาก
พี่เราเลิกกันเถอะ อยู่ไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นอะ
อย่างน้อยพี่ก็มีวัว4-5 ตัวเลี้ยง
แล้วยังไงอะหนูเบื่อแล้วอะ
มึงอะแย่งเมียกูมึงอยานะ
เอ้ากูชอบแบบนี้กูชอบแบบนี้อ่ะ
มึงคบมากี่เดือน
3 วันเว้ย
กู3 ปีกูยังไม่ทำอะไรเลย
พี่อะหุบปากไปเลยนะยังไงหนูก็จะเลิก
เรื่องมึง เลิกก็เลิกจากนี้ไปเอ้าไม่มีน้องพี่ก็ นอนจอแดตัวเองก็ได้เอาเลยแล้วแต่จะเอาอะไรก็เอาไปเลย ไอ้สัตว์ไอ้ควายไอ้เหี้ย ชีวิตกูทำไมน่าเบื่อขนาดนี้วะ สวรรค์ทำไมทำให้ผมเป็นอย่างนี้โธ่เอ้ยเฮียอะไรวะ เมียก็ทิ้งไปมีผัวใหม่ กูจะอยู่ได้อย่างไร เฮ้ย กูอยากตายเกิดใหม่ไม่อยากอยู่หรอก มัน เซ็งมากจริงๆเลย
แล้วได้ข่าวว่ามึงกระดอตุ๊ดไม่ใช่เหรอ
เออมันเล็กไม่ใหญ่เหมือนเขาเนาะ
เขาก็เลยไปเอาผัวใหม่ไง ทำใจเถอะเพื่อนไอ้คนกระดอตุ๊ดอย่างมึงอ่ะก็ได้แต่จอยใดตัวเองอ่ะสรุปมึงยังจะอยากดื่มอยู่ไหมเนี่ย
ไหน
กูมีอยู่กูซ่อนมึงไว้เองโอเคงั้นเดี๋ยวกูเอาเหล้าให้มึงกินแล้วกัน ยังไงมึงก็อย่าฟูมไฟ
เฮ้ย กูขอยืมเงิน 1,500 หน่อย
1,500เลยเหรอวะมึงจะไปทำอะไรวะ
กูจะไปหาผู้สาว
ไอเราก็เป็นคนทำทุกอย่างเพื่อกระนุยซะด้วยสิ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ก็มาเดือดร้อนเงินกู 1,500 อีก
ดีกว่านอนช่วยได้ด้วยตัวเองอีกต่างหากนะ
โอเคเดี๋ยวกูเอาให้เพื่อน
โอเค
แต่ว่ามึงยืมกูแล้วมึงจะมาคืนกูตอนไหนเนี่ย
เกี่ยวข้าวเสร็จ
เฮ้ยมันนานไปหรือเปล่าวะ
เฮ้ปีใหม่ไม่นานหรอกได้อยู่แล้ว
โอเคเดี๋ยวกูเอาให้นะเพื่อน
เออโอเคขอบใจเพื่อน เงิน1,500โต
เอ้ยยังไง
ขอบคุณมากหลาย
ดูแลตัวเองด้วยนะเพื่อน
ไป
เฮ้ยโชคดีเพื่อน
มึงแย่งเมียกูมึงอย่านะ
เอ้ากูชอบแบบนี้กูชอบแบบนี้อ่ะ
โห
โหลหมู เงินที่มึงยืมไปเมื่อไหร่จะมาคืนวะ
โอ้เมาแล้ว เมาแห้ง
เออ
ซ้ำนี่แหละ เมาแล้ว มีเด้อ กูขอยืมเงิน 1,500 หน่อย กูจะไปหาผู้สาว
ไอ้เราก็เป็นคนทำทุกอย่างเพื่อกระนวยซะด้วยสิ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ก็มาเดือดร้อนเงินกู 1,500 อีก
ฮัลโหล
หมู
มึงโทรมาอะไรกันนักกันหนาวะ เงินแค่ 1,500 นะ มึงกลัวไม่ได้บ่ เงิน 1,500 ของมึงอะ ถ้าอยากได้ฟ้องศาลเอาเลย กูจะแนะนำ แค่นี้เลย พอแล้ว จบ
ฮัลโหล
ฮัลโหล ว่าไง
อันนี้หมอผีเขมรหรือเปล่าครับ
ใช่แล้ว
ผมจะจ้างไปทำของใส่คนหน่อย ทำหรือเปล่า
ทำได้ ถ้าเงินถึง
ผมอยากให้มันขี้แตก แล้วผมก็อยากให้มันแบบว่า แบบกระตุ้นต้นกล้วยอะ หมอผีทำได้ไหม
ได้สิ
งั้นหมอมีไลน์หรือเปล่าเนี่ย
มี เดี๋ยวส่งเลขบัญชีไปให้
โอเค งั้นส่งมาในไลน์ที่ผมไปตามหาในอินเทอร์เน็ตนะ ยังไงจัดการให้ผมหน่อย
โอเค เงินมาจัดการให้ทันที
อ้ายขอ
ฮะ อีหยังนะ บ่ได้ยิน
ขอบ่
บ่ได้ยิน เว้าใหม่
ขอได้บ่
เว้าใหม่ดู
ขอได้บ่
ฮัลโหล
ว่าไง
อันนี้หมอผีเขมรหรือเปล่าครับ ผมจะจ้างไปทำของใส่คนหน่อย
เงินถึง เงินมา เดี๋ยวจัดการให้ทันที
มึงโทรมาอะไรกันนักกันหนาวะ เงินแค่ 1,500 นะ มึงกลัวไม่ได้บ่ เงิน 1,500 ของมึงอะ ถ้าอยากได้ฟ้องศาลเอาเลย